สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อยดั้มซิ่งมาแล้วครับ ฝนตกครับพี่น้อง <laughs> เอ้า พากันเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ เอ้า โอ้ย ฝนตกแฮงครับ วารินชำราบบ้านเฮา ตายเลย ไฮ่มันติล่ะครับ โอ้ย อย่าได้มาดิ สลิงก็บ่มีบาด เอ้า มันสิหักวะ เสาดำน่ะ โตเอ้ย โอ้ เข้าไปบ่ได้ครับพี่น้อง จืดแฮง เบิ่งอยู่ไกลๆ พี้ละครับ มีรถเสี่ยตูมตามครับ มีรถหมอต้า มีรถเจ๊ออมครับ อยู่ในพุ้น เฮ้ย ดีตัวผมบ่เข้าไป โอ้ย บันเทิงเลย เอ้า เอ้า ถอยตามมันโคเด้อ โทษเลย โอ้ย ฟ้าฮ้องหึมเลยครับ ตกทั่วครับ ตกทั่วมื้อนี้ โอ้ย ซ่อนสิปลูกมันเด้ เฮ้ย เอา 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 โอ้ย ดีครับที่บ่เข้าไปครับ <laughs> โอ้ย แล้วละมื้อนี้ อุ้ย ฟ้าเหลื่อม เอ้า จักหยังเป็นหยังละบาดนี้ เปียกเบิดล่ะ ผู้ใดก็ได้ อุ้ย ฟ้าฮ้อง ขี้ไก่ถืกฝน มันก็เหม็นกุบถีบ เอ้า โอ้ย ตายละโทนเลยมึง เอ้ย เฮ็ดทุกวิถีทางครับ เพื่อสิได้ออกจากหน้างานได้ เอ้า บันเทิงแล้วมื้อนี้ ซ่าสิเก็บแล้วสามคันนี่ โดนเติบอยู่ดอก เออ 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 โอ้ย เออตากระสูหกตาไว้เอ้า คนหนาโทนคือบุขืนดำ <laughs> เปียกเบิดว่ามึง เอ้ย เอ้ยเออ ออกมาถอยมาเลย ถอยมา โอ้ยดีนะดีไหวตัวท่าน ฮะ แมนครับ พากันเห็นอีหยังบัว <laughs> เสาไฟนะโทษเสาไฟ เออ โอ้ CJ เฮาแห้งเว้ย ของแท้เขาไว้ CJ นี่ เอ้ย เฮ้ย เต็มหัวรถหนึ่งกี่ตมบาทเนี่ย ตาเดินหน้าไปกลับรถ กลับเลยมันกลับได้อยู่ เออกลับเลยกลับเลยออกง่ายๆรถ เดี๋ยว อย่าเฝ้า เดี๋ยวมันจะซ่อนกันมันสิซ่อนกัน มันสิซ่อนกัน โอ้ย
ถอยออกรถโยกนั่นน่ะ ลงจ่าโดดนี่ยังพูดเลยหน่อยหน่อยหน่อย
โอ้ยตะเบิงแห้งเว้ย รอดบ่รอด ลงดำลงดำเสาไฟ มา ออกได้แล้ว แต่ว่าสร้างจะออกได้ก็โอ้ยเอาซะ มุนพัดตำรวจรถก็ได้ เอ้ยตะเบิงแห้ง อย่าไปอย่าไปทน ถอยตรงไปถอยตรงไปก่อน รถไข่เด้อ โอ้ยออกได้แล้วพี่น้องเอ้ย ออกได้แล้วออกได้แล้ว ของเขาจอดอยู่หนอกครับว่าเขาไปน้ำเพิ่น ของเพิ่นเรียบร้อย พี่ของเขาจอดอยู่พี่ พ่อก่อนพ่อก่อน โอ้ยตาย โอ้ยเปียบแห้งเรียนได้บ่เนาะนี่เนาะอีก4 มื้อเอ้าเปียบกะสิว่าพี่กลับบาดนี่ ใช่ไหมตา
ผมได้บุตรี
ฮะ
ได้บุตรี
ได้จะตายบ่ติไปเฮ็ดพอดีมื้อนี้ฝนตก โอ้ย บ่ได้เรียนดอก
สาวสตาร์ทไม่ดีเลย
ไม่นี่บ่ติดเลยบ่ อยู่ไสรถเจพุทธอยู่ไส บ่เห็น เอาพบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ต้อยดั้มซิ่งกันเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ